ไปกันต่อที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ จังหวัดสุรินทร์จัดโครงการรักในหลวงห่วงใยลูกหลานร่วมกันสร้างผู้นำจิตอาสาด้านความปลอดภัยอย่างยั่งยืนเพื่อการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ โครงการรักในหลวงห่วงใยลูกหลานร่วมกันสร้างผู้นำจิตอาสาด้านความปลอดภัยอย่างยั่งยืนเพื่อการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์โดยมีกิจกรรมสำคัญคือการพัฒนาการสอบสวนและวิเคราะห์อุบัติเหตุจราจรตามแนวทางมนุษย์ปัจจัยโดยมีพันตำรวจโทบุญจันทร์นวลสายกรรมาธิการวิสามัญในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการศึกษาและเสนอแนะแนวทางด้านการสื่อสารในการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นประธานในพิธีเปิดณห้องประชุมลุมพินีแกรนด์โรงแรมสวนป่ารีสอร์ทอำเภอเมืองสุรินทร์ค่ะ
ค่ะโดยโครงการนี้ค่ะคือการสร้างผู้นำจิตอาสาด้านความปลอดภัยค่ะพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ในการสอบสวนและออกมาตรการป้องกันอุบัติเหตุลดอัตราการเสียชีวิตและบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางถนนค่ะและส่งเสริมการขับเคลื่อนงานด้านการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายผู้เข้าร่วมการอบรมนะคะประกอบด้วยคณะทำงานวิเคราะห์สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุระดับจังหวัดและอำเภอซึ่งรวมถึงบุคลากรจากโรงพยาบาลสำนักงานสาธารณสุขอำเภอตำรวจปลัดอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถานศึกษาสำนักงานขนส่งจังหวัดแขวงทางหลวงแขวงทางหลวงชนบทบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถและมูลนิธิสมาคมกู้ชีพกู้ภัยในจังหวัดสุรินทร์รวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบคนค่ะ